เบิ่งมื้อนี้งานกาชาด
ดูโดนแกกัดกูดูปุ้ยแน่ ไม่เอาหรอก
งานกาชาดครับ น้องโดนพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่ประแพกัดหนูไม่มีทีบลงแน่นอนเลย
วันนี้แม่มาร์คจะขึ้นเล่นตลกนะวันเนี้ย
เอ๊ะ
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าป้าโบบอกว่าให้แม่มาร์คขึ้นเล่นตลก ป้าโบจะให้แม่มาร์คขึ้นเล่นตลกหนึ่งวัน
ทำไมป้าอ้อนไม่เล่นคะ
ป้าอ้อนป้าอ้อนสวยไงป้าอ้อนสวยมากที่สุดถึงที่สุดในโลก
ผู้ใดพาเฮด
<laughs> ป้าอ้อนสวยป้าอ้อนเล่นตลกไม่เป็นเพราะว่าป้าอ้อน ไม่ตลกอ่ะเป็นคนไม่ตลกดูหน้าป้าอ้อนไม่ตลก มาสูนแต่ดอ
ปากแม่ว่าอะไรแท้ ไม่ได้สิมันก็ต้องเก่งสิเมียใหม่ก็ไปหาเมียเก่ามันก็ต้องเก่ง
เออ
ป้าจะให้แม่มาร์คขึ้นเล่นตลกไปเป็นแฟนพี่เสกไปเย้ยกำลังแชร์นิวจิ๋วคิดว่ายังไง
ถูกไหมล่ะ
เออ
จิ๋วคิดว่าแม่มาร์คจะเล่นได้ไหม
เล่นไม่ได้แน่
น้าจิ๋ว
เล่นไม่ได้
แต่ว่าแม่มามีสองแล้วค่ะ
ไม่เราขึ้นไปแสดงไงเราขึ้นไปแค่แสดงตลกแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปายจะโกรธ
โอ้ยเดี๋ยวผิดไปจะโก
พี่ปาย
ด
พี่ปายเป็นใคร
เขาเป็นแดนเซอร์ค่ะ
โอ้ยเขาเขาเป็นใครเขาเป็นอะไรกับแม่มาร์ค
ผู้ใดบอกมาป่าถามตัวเนี้ย
เอ่อ
ผู้ชายเขาก็พูดไปทั่วนั่นแหละลูก
เอ้ย
เขาก็หยอกไม่มากก็ซื้อ
ไม่ใช่ค่ะ พี่แดนเซอร์เขาบอกกันทุกคนเลยค่ะ
โอ้ย
ป้าเดวไม่มี
บอกพูดดีๆลูกพูดดีๆ
ป้าเดวกับแม่หมีค่ะ
แล้วเราทำไม่มากสิเป็นเล่นตลกที่หลายสิเล่นบ่ ก็ให้เล่นไม่ยังจะมาให้เล่น เราก็ต้องลองที่แม่ม้าเขามีเขามีความสามารถ
หนูไม่เคยเล่นตลกนะหนูไม่เคยทำตัวตลกบนเวทีนะ
แม่ม้าเขามีหลายความสามารถนะจิ๋ว
อย่ามาว่านะ
นอกจากจะแต่งหน้าแต่งอะไรได้แล้วแม่ม้าแม่ม้ายังสามารถเล่นได้หลายอย่างนะจะบอก
หนูไม่เคยเล่นเป็นตลกเลยนะแม่ใครเห็นตอนไหนว่าหนูเล่นตลกเอาหลักฐานมาดูเลย ถ้าไม่มีแม่หนูทำไม่เป็นนะ
กินเนี่ย
เออโอ
กินด้ว้ย
ยใจดี
กินด้วยสิ
ก็ใจดีแต่โอ้ย <laughs> นี่เออโอ้ย มันคืออะไรอ่ะลูก
เป็นเหนื่อย
คืออย่างกันนะ
คืออย่างอ่ะ
ไฟมันเหนื่อย
เบาดีๆลูก
สายไหม สายไหมเป็นยังไงอ่ะ
มันมันเป็นหวานหวานค่ะแล้วมันก็ละลายในเปลือกค่ะ
โอ้สายไหม
เป็นแล้ว เก็บของเลย
โอ้ยป้าไม่เคยกินเลย
ยังแม่เหลือเหลือแต่งน้องโดน
พ่อก็ต้องลองชิมนะคะ
ตอนลำ แล้วก็น้องอาย
สายไหมเด็กเหรอผู้ใหญ่กินได้ไหม
เล่นร้องคอนเสิร์ต
ถ้าเสร็จคอนเสิร์ตก็เก็บได้เลย
ให้ป้าโบชิมสิป้าโบชิมเป็นไหม
วันนี้ไม่ไม่ยายของออกเยอะไม่ปูเพราะแบบปูใบ
เหมือนกันเลยวันนี้
ทำไม่เก๊กเพราะว่าเราไม่ทอดแป้ง
ฉันพรุ่งนี้มัน
รถบัสสองคันมากค่ะ
ไก่
กินดีๆลูก
ไหนป้าชิมใส่หน่อยสิ มันเอ้ามันไม่ใช่สายไหมนะมันเป็นมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำตาลไหม
แต่ว่าจะกินหลาย
อืม
เดี๋ยวสิไอ
วันนี้ได้ไปปลาโป่งไหม ป้าออยป้าออยบอกป้าว่า ฝากตังปลาโป่งให้หลานหน่อย ป้าก็เลยว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ วันเนี้ย ไม่เอาไม่ให้ไปป่า
อ่ะซื้ออะไรมากินก่อนแม่ยังไม่กินข้าวเลย
อะไรนะ
มันเลิกเร็วอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่หนูหนูเดี๋ยวข้ามกินเนาะมันซื้อสเปรย์มาแล้วไงสามขวดมันได้เลิกทำแล้ว มันได้สเปรย์มาแล้ว
งั้นวันนี้แม่อนุโลมให้มาร์ค
ไม่ดื่มค่ะ รักษาสุขภาพจิต
อืมเฮ้ยมันก็อร่อยนะ
หนึ่งวัน
อร่อยนะ แต่มันหวานมากเลย
พี่ยาคืนนี้บ่ลูก
เออ
เอามาให้กินอีกเนี่ยเปียง
เพิ่นได้แนวกินเพิ่นบอกกับอ่าตาเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นบอกกับตาเพิ่น
เจรจากับ
เอาปูปูปู คุณปู
เอาแนวมาให้ป้ากินแน่
มันนี่บอกกับปูค่ะ ฝากในเด้อพี่น้องฝากช่อง YouTube อ้อนอัชราด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ไปแล้วบอ ไปแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปด หนูแม่มาร์กจะมา